สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกด
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันดูอีกแล้วค่ะ จากต้นคลิปก็จะเป็นเห็นเป็นเมนูนะคะ แกงจืดค่ะ แต่เป็นแกงจืดเจ้านี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ โดยครั้งแรกนะคะ ให้เราตำนะคะ ในส่วนของกระเทียมพริกไทยแล้วเราก็รากผักชีนะคะ หรือว่าสามเกลอนะคะ แล้วใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะใช้หมักนะคะ หลังจากเราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราหมักค่ะ เราอนุญาตให้เป็นไก่นะคะ ถ้าเกิดเรากินคลีนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ น้ำมันหอยจะมีส่วนผสมนะคะ ที่สำคัญก็คือ แป้งนะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยจะทำให้ เนื้อสัตว์เราเกาะตัว เวลาเราเขาเรียกอะไรนะ เวลาเราเราห่อนะคะ ให้เนื้อสัตว์เกาะตัวเวลาห่อนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่แป้งเลยบางครั้งเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเหนียวไปเนาะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยสี ซอสปรุงรสนะคะ ส่วนน้ำซุปเนี่ยเราทำทิ้งไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดคนกินกินก็จะทำน้ำซุปไก่ทิ้งไว้แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะมาแชร์น้ำซุปไก่กันนะคะ เราก็จะได้เมนูจะได้อย่างนี้นะคะ ให้พักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราล้างนะคะ ต้นหอมนะคะ รวมถึงนะคะ ผักกาดขาวให้เรียบร้อยแล้วเข้าไมโครเวฟค่ะ โดยใช้ความร้อนไม่สูงนะคะ แค่ให้ผักสลดเท่านั้นนะคะ และก็ยังกรอบอยู่นะคะ หลังจากนี้เราจะได้ในลักษณะอย่างนี้มานะคะ ทีนี้เราจะมาห่อกันนะคะ ขอเลือกอันที่มันแน่นๆ เพราะมันได้เป็นอย่างนี้นะ เราก็จะห่อกันค่ะ ใส่ไส้วางไว้นะ นะคะห่อ นะคะ และใช้นะคะ อันนี้ที่เราเรียบร้อยไว้ ต้นหอม ผูกค่ะ ผูกให้แน่นนะ แล้วก็ยัดไส้อย่าให้เขาทะลักนะคะ ผูกให้แน่นแล้วก็ เดี๋ยวเราไปตั้ง น้ำกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ผูกไปเรื่อยๆ ก็เป็นเมนูบอกรักคุณผู้ชายได้นะคะ อันนี้นุกทำนะคะ ก็คือเป็นเมนูแบบ กินง่ายๆอะค่ะ ตอนเย็นๆ ช่วงนี้นุกลดความอ้วนใช่ไหมคะ ก็เลยแบบหาเมนูอะไรก็ได้ที่กินแล้วแบบไม่อ้วนมากนะคะ แต่ว่าอยู่ท้อง นะคะ ก็เน้นโปรตีนไปนะคะ แล้วก็ผัก ใบเขียว คลุกไป นะคะ เราอยากทำกี่อันเราก็จัดการไปนะคะ เรื่อย เพราะของพวกนี้กินได้ได้เยอะนะคะ เนื่องจากว่า มันเป็นโปรตีนแล้วก็เป็นผักนะคะ คือช่วงนี้นุ้งงดแป้งเลย ก็เลยไม่ค่อยเห็นทำกับขนมเท่าไหร่ ถ้าทำก็คือจะเอาไปให้หลานๆกินนะคะ ช่วงนี้คือไม่ไหวแล้วอ้วนนะคะ ก็ลงมาสองกิโลกว่าแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่เป็นเด็กๆนะ หรือว่ามีการ burn ได้มากขึ้น แล้วก็กิจกรรมแบบได้ burn เยอะเนี่ย คือสองกิโลนี่อาจจะเป็นธรรมดานะ แต่สำหรับนุ๊กนุ๊กว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวนุ๊กขอ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของ แครอทลงไปก่อนค่ะ นะคะ และก็ใส่ด้วยส่วนที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะ เพราะว่ามันเหลือนะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสตามชอบกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมันจะปิดไฟลงนิดนึงนะ ไม่ให้มันเดือดมาก เพราะไม่งั้นน้ำมันจะไม่ค่อยใสนะคะ ก็ใส่ส่วนนี้ไปค่ะ ค่อยๆใส่นะ แตะนะคะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เต้าหู้นิดนึงนะคะ เรามาเตรียมเต้าหู้กันนะคะ เดี๋ยวเราตัดเลยนะ มันจะได้ไม่เละนะคะ เห็นไหม ตัดสองส่วนค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราปรุงกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ คีบใส่มานะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงรสกันค่ะด้วยเกลือนะคะ ซีอิ๊ว ซอส ซอสปรุงรสนะคะ เกลือใส่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราลดความอ้วนกันเนาะ ไม่อยากให้โซเดียมมันสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะ เสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็จากลาไปด้วยนะคะ แกงจืดผักกาดผักกาดนะคะ ที่อร่อยอร่อยนะคะ สไตล์ Easy Home ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ